สวัสดีครับผมลุงหลอด FC ครับมื้อนี้พามาเบิงหางบั้งไฟพรพิมลนะครับบ่ได้ละหวานเจี๊ยบมาหลายมื้อแล้วนะครับมื้อนี้ล่ะครับสีหวานเจี๊ยบนะครับผมรอลุ้นรอเชียร์ครับนี่สอพรพิมลนะครับผมนี่ทีมงาน หวานเจี๊ยบแท้มื้อนี้ครับมื้อนี้ละสีหวานเจี๊ยบ ทีมงานเฮาต้องหวานเจี๊ยบแล้วครับมื้อนี้นะครับสอพรพิมลนะครับไอ้รักไปจังไดล่ะ ออกจากโรงพยาบาลแล้ววะ
รับงานบ่ทันได้อยู่นี่
บ่ นักข่าว เอาละครับผม อ่ามารอลุ้นรอเชียร์ครับได้คิวไหนครับอาจารย์
คิวแปดครับ
ได้คิวแปดนะครับ อืมหวานเจี๊ยบนะครับผม <laughs> รอลุ้นกันครับ
มันเดี๋ยวหวานเจี๊ยบจังมือแล้ว
ไอ้มันมีแต่เจ้าตี <laughs> ว่านแพ้เล่นวะ
นี่เจ้าพันแพ้ซ้ำ แพ้ขาด
เมื่อวานไปบ้านไหน
คุณแพง
อ๋อลุงหลอดไปทะโอ้ยลุงหลอดโชคดีมากเลยลุงหลอดไปบ้าน ไปบ้านพ้นแพงแล้วลุงหลอดก็เลยไปไทยเทวดาบางสุดท้ายอยู่บ้านทอสังน้อยนะครับไปท่านพอดีเพิ่นกำลังลงนมนะครับ เพราะว่าที่ลุงหลอดไปเพราะว่าลุงหลอดเหลือแต่เกิบแล้วนะครับ <laughs> บ่แม่น
บ่ผ่านจักบังแล้วคุณแพงตายวัด ผ่านอยู่สองบัง
ผ่านไปอยู่สองบังครับ เอามารอลุ้นรอเชียร์ครับดีครับ สอพรพิมลครับฝากพี่ฝากน้องครับหางบังไฟ งามเหลือเกินครับมื้อนี้ก็เหลือแต่หมานคือเก่านะครับ ผม ส่วนมากเฮาจาวนะครับกับเบิ่งดีๆครับพยายาม ให้เกิบมันต่ำๆไว้ครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ ผม เอาละครับ สอพรพิมลครับ มาร่วมเชียร์บั้งไฟไปกับสอพรพิมลรับรองหวานจะเลียบขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ